นั่นก็คือ Getsunova Get and Grow Project นะครับยังไงครับพลขยายสักนิดนึง
ครับ คือ Get and Grow Project เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเราอยากให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้พอพอมาถึงจุดหนึ่งพอเขามีเพลงใช่ไหมพี่ประสบความสำเร็จจุดต่อไปมันคือจุดที่เขาจะต้องเล่นดนตรีแบบ
อืม อืม
เคี่ยวอ่ะในมุมผมในมุมความเป็นนักดนตรีของผมอ่ะ
อืม อืม อืม
คุณต้องเคี่ยวแล้วอ่ะ
มีน้องๆหลายคนก็ถามมาบอกว่า เอ๊ะ Getsunova มาถึงตรงนี้แล้วเป็นศิลปินที่มีเพลงดังแล้ว ยังต้องไปเก็บตรงนั้นอีกเหรอ
มันไม่พอ
อืม
คือพี่จะรู้เลยว่าไอ้การเหมือนเหมือนผมผมสมมติ Clash อัลบั้มแรกเนี่ย
ครับ
ออกเทปอัลบั้มแรกผมรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปดูนะ
ออกเทป
โธ่พี่ออกเทปก่อนผมอีกนี่นอ
ผมยังไม่พูดเลย
เออตอนที่เรามีอัลบั้มแรกเรารู้สึกว่าพอย้อนกลับไปรู้สึกโอ้โห
อ่า
ด้วยวัยด้วยอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าน้องวันนี้จะต้องเจอทางลัด
อืม อืม
ที่เร็วขึ้นกว่าพวกเราเมื่อก่อนเราถูกคำๆไงกว่าจะเจอกว่าจะฝึกกว่าจะซ้อมกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโปร
อืม อืม ก็เลย เหมือนกับการเข้าค่าย
เออเข้าค่ายเพื่อให้เรียนรู้ในการเล่นดนตรีเป็นวงเขาเขาเขามีความคิดมีไอเดียที่ดี
อืม อืม
เขาแบบเข้าใจดนตรีแต่วันนี้สิ่งที่เราต้องเจอต่อไปคือในรูปแบบของการเล่นดนตรีแบบเป็นวง
อืม
เล่นดนตรีแบบด้วยความที่เล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสี่คนเล่นเป็นเพลงเดียวจริงๆเลย
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งเดียวที่มันทำได้คือซ้อมด้วยกันทุกวัน
อืม
ถูกไหมพี่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ตัวผมเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง Unity เหมือนกัน
ใช่
คือที่วงวงผมก็ทำคือเหมือนว่าถึงเวลาที่เราจะต้องโอเค วันธรรมดาเราอาจจะไม่ได้เจอกันหรอกต่างคนต่างใช้ชีวิต
อ่า
แต่พอจะถึงหน้าฤดูกาลที่เราต้องทำงานเพื่อเข้าอัดเนี่ย
อืม
มันต้องไปมี ออกแคมป์ละลายพฤติกรรมแบบเนี้ยที่เราต้องทำกันเนี่ย
อ่า
เพื่อให้มันเกิดความ
ใช่
เรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนที่พลพูด
ใช่ซึ่งคำว่า get มันมาจาก Getsunova แล้วก็ get ที่แบบเข้าใจอะ
ครับ
get ปุ๊บ grow grow มันคือมาจาก grow up คุณต้องโตขึ้นอีกหนึ่ง
อืม
step หนึ่งหนึ่งก้าว
อืม
นะครับซึ่งหลายๆคนได้เห็น teaser ก็ค่อนข้างจริงๆแล้ว ดูแล้วก็ดุเดือดนะแต่วันวันที่พวกผมไปอย่างผมยักษ์สุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเงี้ยก็คือมันมีเป้าหมายไงที่เราต้องทำให้น้องได้เข้าใจ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยมันเลยมีความแบบ feeling มันค่อนข้างแรงในการทำงานอะไรเงี้ย
ไปหลายคนไหม
ไปกันโอ้โห
รถกี่คัน
เอ่อน่ารวมทีมงานด้วยเรารวมน้องๆในวงด้วยเบ็ดเสร็จประมาณสักสิบห้าสิบหกชีวิต
อืม
มีทั้งทีมกล้องทีมอะไรไปด้วย
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี